สวัสดีครับ อยู่กับช่องวิถีเกษตรคนเอามันครับ นี่ตอนเช้ามายกมันครับ ใส่หาหัวซ้ำหนามีบ่นี่บ่มีดอกหมดแล้ว เอาไป ยกไป บ่ขาดน้อยนี่
น้อยนึงก็หวดดอก
นั่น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 โอ้
โอ้ยเขาเคี่ยวไอ้ซื่อไหม
นี่ มันน้อยเด้อเอาไป
ด้วยเป็นปุยเถอะ
เบิ่งแถวขอบครับ แถวขอบก็บ่แถวขอบก็บ่ดีปานใด
เสียงเสียง
จะว่าบ่ดีเนาะมีหวยดี
ตั้งกูมูอยู่
นี่ ซ้ำนี่เนาะ นี่ก็โอเคอยู่ หนักเปียอยู่
เอาหักนะ
มาหักเอา
พ่อสิปิ้งอยู่นี่
แต่ว่าหักเอาเสียมขุดเอาแหละ
มันพันธุ์เกษตรศาสตร์ครับ
ครับโอ้โห
ลองขอบครับ
หยอน่ะมันกินคือคนหยอว่าเสียผู้นี่
รถเด้อพี่
ฮะ เออ เลี้ยวอีดอกมูนี่
ยอมเลี้ยวได้มัน
บอกมันเพียงสักอย่าง
เออออกจาก นี่เดี๋ยว
ใบห้องแบบมา
ออกก่อนเที่ยงตอน
ทำราคามันแล้วห้องไปขายห้องไปขายมือใดก็ได้
ตอน เออ
แม่นอยู่มึงอยากขับมัน
โอ้บ่อยาก เขาบ้านเขาขึ้นแล้วเขาว่ามา
บ่ เฮ็ดงานแนวใดติ
เนี่ยว่า ไม่ครับตะวันเฉียบ เดี๋ยวกูกลับแม่งสองสามทุ่ม
จะลงบ้านก็จะเลือดไปบ้าน
โอ้ตัวเลยพัดซุมื้อ
เลือดไปนั่งเล่นอยู่บนคน
อีกหน่อยก็แชทไปอยู่ไหนกลับบ้านยัง หัวบ่ดกแต่หัวใหญ่ครับ
เมียกูเฮ้ยกระเป๋าเสื้อผ้ามึงเลย
บางหัวก็ฮอดสิบ่มีหัวเนาะ
อันนี้มัน อันช่วงนี้มันอันมันเป็นมันอันหยังก่อ
อิหยัง มันก็ใช่ตัวนี้เขามีหลายๆนี่ขายแพงเด้อนี่โควิดนี่
อันนี้ <laughs> อันนี้มันเป็นมันหยังก่อ สิเว้าบ่สุภาพก็บ่ได้นะ นี่อันนี้มันเป็นอัน
คือคือถ้าได้ส่ำนี้คืออยู่ดอก
อันนี้มันก็พอได้อยู่นี่
ได้อยู่มันจักสิบโลอยู่อะ
สิบตู้
ไป เต็มเต็ม
เต็มก็ไปตัวยำบ่ยำนั่นเฮาเต็มรถแล้วเฮา